สวัสดีนะครับวันนี้อยู่กับพวกเข้าแซ่บหรอยนะครับ ตอนนี้เขาอยู่ใดครับคุณโต
ตอนนี้พวกเราอยู่กันที่ตลาดพลูนะครับ วันนี้คอนเทนต์ที่เราจะมาทำเนี่ย จะพาทุกคนไปหาอะไรกินกันในย่านตลาดพลูนะครับ จะเป็นร้านดังที่เราไปกิน จะเป็นยังไงแล้วก็ไปเชิญรับชมกันได้เลยครับ ไป
อ่าครับ ตอนนี้เราได้อยู่ที่ร้านสุริยากาแฟแล้วนะครับ อ่า ร้านอยู่ประมาณเดินมาจากตลาดพลูไม่ไกลมากหรือขับรถจากที่วัดกลางก็ได้ครับ บรรยากาศร้านก็จะประมาณ feel แบบริมคลองนั่งกินกาแฟตอนเช้าเสพบรรยากาศชิลๆในแบบว่าย่านตลาดพลูอะไรอย่างเงี้ยครับ
เมนูที่พวกเราสั่งมานะครับ ก็จะมีของผมนะครับ จะเป็นเนสกาแฟ แล้วก็จะมีชาที่เขาเสิร์ฟมาด้วยนะครับ จะเป็นชาร้อนนะครับ แล้วของคุณเต๋าแล้วครับ
ของผมนี่เป็นโอวัลตินเย็นขนมปังเนยนมนะครับ แล้วก็ไข่ลวก feel แบบว่าเหมือนอยู่เขาใหญ่ครับ
โอ้แต่ผมว่ามันดูแบบ mood มันดูธรรมชาติแบบดูชิลๆติดริมคลองริมน้ำเนี่ยจะมีเรือผ่านตลอดรู้สึกว่าชิลผมมองว่าบรรยากาศมันดีเป็น mood แบบตอนเช้าๆร้านก็จะเป็นบรรยากาศแบบโบราณโบราณที่คลาสสิกเขาจะมากัน
คลาสสิก
เรามาลองชิมก่อนไหมว่าเมนูที่เราสั่งมารสชาติเป็นยังไง
ได้ละ แซ่บโว้ย
เราก็กินกันเสร็จแล้วนะครับ รสชาติโดยรวมเนี่ยโอ้อร่อยมาก เป็นไงครับ
แซ่บแซ่บจริง
อ่า
ร้านนี้สุดยอด
บอกเลยนะครับว่าบรรยากาศก็ดีรสชาติอาหารเนี่ยอร่อยเหมือนกันโดยรวมเนี่ยบอกว่าว่าดีมากเลยครับ เดี๋ยวเราก็จะไปกันที่ร้านต่อไปนะครับ เป็นไงครับ
ครับ ไปกันเลย
ไป
โอเคครับเอาจบจากร้านแรกมาแล้วนะครับเข้ามาต่อกันร้านที่สองนะครับร้านซูนี่ข้าวหมูแดงนะครับ อ่าร้านอยู่ใกล้ๆกับหม่องซื้อตั๋วรถไฟนะครับสถานีตลาดพลูนะครับอ่าเมนูที่ผมสั่งก็คือ ข้าวหมูกรอบครับ เป็นตาแซ่บบ่
อ่า
ของคุณโตกินยังครับเนี่ย
ของผมก็จะเป็น นี่นะครับ ข้าวหมูแดงนะครับ อ่าน่าอร่อยไหมน่าอร่อยไหม
น่าแซ่บ
แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าน่าอร่อยน่าแซ่บไหมมารับชมกันได้เลยครับไป หมดไปแล้วนะครับ กับเมนูที่พวกเรากินนะครับ รสชาติเนี่ยเป็นยังไงครับ
ผมว่าข้าวหมูกรอบแซ่บจริงแซ่บมากถือว่าสมกับเป็นร้านดังครับ
ส่วนของผมที่เป็นข้าวหมูแดงนะครับโอ้โหผมบอกเลยว่าหมูนี่นุ่มมากแล้วรสชาติเนี่ยโอ้หรอยสุดๆเลยโดยรวมเนี่ยมองว่าทั้งหรอยทั้งแซ่บเลย
ราคาก็ไม่แพงครับของผมสี่ห้านี่ก็สี่ห้าใช่ไหม
นะ ใช่ครับ
สี่ห้าบาทเหมือนกันก็ไม่แพง
อ่าไม่แพงมองว่าราคาค่อนข้างจะสมเหตุสมผลในรสชาติมองว่าโอเคดีมากเลยครับ
ใช่อยากให้ทุกคนมาลองกินกันนะครับ
เราจบกันที่ร้านนี้แล้วเราจะไปกันอีกร้านหนึ่งนะครับเป็นยังไงแล้วก็ไปเชิญรับชมได้เลยครับไป
ตอนนี้เราถึงร้านที่สามแล้วนะครับร้านชื่อแป้นสีกุ้ยช่ายนะครับ
อ่า
เดี๋ยวเราตามไปดูกันว่าจะน่ากินขนาดไหน
ไปกันครับ
จ้า
อืม
ลูกจ๋าสวัสดีจ้า
ดีครับ
สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีลูกที่นี่เราเป็นแป้งสดนะลูกนะ
ครับ
เอ่อป้าจะใช้ข้าวสารเนี่ยเอาไปแช่ เราไปแช่แล้วป้าก็จะนำข้าวสารเนี่ยมาโม่
ครับ
มาโม่แล้วป้าก็จะมาทำเป็นแป้งกุ้ยช่ายแล้วก็มาปั้นความเออคุณสมบัติของข้าวก็คือมันจะหอมและนุ่มมันไม่กระด้างนะลูกนะทานแล้วจะอร่อยมันก็เรียกว่ากุ้ยช่ายแบบโบราณอันนี้ความอร่อยเราจะดูซิว่ามันอร่อยขนาดไหนพอดีคำอันนี้นะเก้าคำเลยค่ะสี่สิบบาทขายถูกแล้วเดี๋ยวป้าจะเอาน้ำจิ้มใส่นะดูนะดูน้ำจิ้มป้าสิคะมันจะแบบน่าทานมากเลยมันจะหอมที่นี่เราใช้ของดีนะลูกนะซีอิ๊วก็ใช้ซีอิ๊วอย่างดีน้ำส้มเราก็ใช้น้ำส้มกลั่นนะ
ครับ
สีสันน่ากินมากเลย
น่ากินสุดๆเลยครับ
ดูแล้วน่าจะแซ่บ
อ่า
เอาไม้เอาไม้
ไม้ได้ครับไม้ได้
นี่เอาไม้ไปก่อนค่ะแล้วลองกินดูค่ะว่า
ครับผมจะมาลองชิมกันนะครับ
กินน้ำจิ้มด้วยนะลูก
จิ้มน้ำจิ้มด้วย
ค่ะ
นะขอชิมก่อนนะ
เป็นไงลูก
อ๋อครับ
ขอลองมั่งครับ
ค่ะเอาเลย
อืมแป้งนุ่มมาก
ค่ะแป้งมันจะนุ่มแล้วเราทำด้วยข้าวเนี่ยลูกแล้วมีประโยชน์นะ
อร่อย
ทานแล้วจะมีประโยชน์มีประโยชน์
ย่าผมชอบมากเลย
เลยค่ะอันนี้คนโบราณชอบเพราะว่าที่นี่เราอนุรักษ์ความเป็นไทยอยู่นะคะอนุรักษ์แบบของโบราณอ่ะ
อืม อืม
อร่อยมากร้านนี้
อร่อยมากเลยครับรู้สึกว่ารสชาติเนี่ยไม่คิดว่าจะได้กินของที่มีรสชาติที่มีแบบอร่อยจริงๆแล้วก็
แซ่บจริง
นี่แหละครับ
สมกับที่แบบขึ้นชื่อของตลาดพลูของดีตลาดพลูมีอีกเยอะเลยครับ
มีเยอะเลยแล้วขนมจีบนี่ไม่ใช่ธรรมดานะลูกขนมจีบนี่หมูอย่างดีเลยค่ะหมูสันอย่างดีเลยนะคะนะคะถือ้โอกาสเลยเอออันนี้ค่ะเป็นหมูสันอย่างดีหมูเต็มปากเต็มคำเลยค่ะ
โอ อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวป้าจะลองราดน้ำจิ้มนะคะแล้วให้ลูกลองชิม นี่ นี่ค่ะราดเป็นซอสซอสซอส สูตรทางร้านเลยค่ะเดี๋ยวลูกอันนี้เวลาเทศกาลไหว้นะไหว้แทนหมูได้บางท่านเนี่ยแบบเขาต้มน้ำซุปเองแล้วเขาก็เอาหมูของป้าเนี่ยเป็นไปแทนเป็นเกี๊ยวอร่อยมากเลยค่ะ
อืม
อะลองค่ะดูดูชิมเลยเอาเลยลองชิมหน่อยชิมหน่อยลูก
เดี๋ยวผม หลอยเว้ย ผมรับจบเองครับ
หันมา ลูกค้าชิมหน่อยทำมา
อ่ะไหนบอกความรู้สึก
มานี่นี่
ยังไหม
ยังไม่ทันกิน
คุณจะบอกเองเลยครับมา ครับ อืม
เป็นไงครับเป็นไงครับ
หมูอร่อยมากหมูเยอะ
อืม
หมูสันอย่างดีเลยลูก
ใช่อร่อยจริง
อร่อยมากเลยครับอยากให้ลองกิน
เดี๋ยวอย่าลืมให้ตากล้องทาน
ได้ได้ครับได้ครับ
ไว้เชิญนะคะคุณชายแป้งสียินดีต้อนรับนะคะ
อ่าครับ อ่ะคุณ
ค่ะ
ตอนนี้เราได้กินครบสามร้านแล้ว
ครับ
แล้วมาดูกันว่า อี พี หน้าเลยไปที่ไหนกัน รอติดตามพวกเราด้วยนะครับ
อ่า
แซ่บ
หรอยครับ
เจอกันครับ
อยู่ในช่วงเกร็ดความรู้
สวัสดีเด้อพี่น้อง มื้อนี้สิพามารู้จักกับตลาดพลู หลายคนอาจสิคิดว่าเป็นแค่ที่ขายของกิน แต่อันที่จริงมันมีเรื่องราวเก่าคักกว่านั้น คำว่าตลาดพลูเนี่ยบ่ได้ตั้งมั่วมั่วเด้อ เพราะสมัยก่อนย่านนี้เขาปลูกใบพลูขายเต็มบ้านเต็มเมือง เป็นของดีประจำถิ่น ส่งไปห่อหมากทั่วกรุงเทพเลย พลูจากตลาดพลูเนี่ยแหละ ว่ากันว่าเคี้ยวแล้วกลิ่นหอม แซ่บหลาย ของกินตลาดพลูก็คือของดีโดยเฉพาะกุ้ยช่าย มีร้านเก่าแก่หลายสิบปี แป้งก็เฮ็ดมือ ไส้แน่น หอมบักคัก คนยืนต่อคิวซื้อนึกว่าแจกฟรี